สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้มีข่าวใหญ่ในแวดวงฟุตบอลโลก คือการไฟเขียวขายสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ หลังจากที่ยืดเยื้อเป็นมหากาพย์มาหลายเดือนนะครับ ในที่สุดกลุ่มเจ้าของทุนเก่านะครับ ก็คือพี่น้องตระกูลเกลเซอร์ตัดสินใจแล้วครับ จะขายให้กลุ่มทุนจากกาตาร์นะครับ กลุ่มทุนเนี้ย นำโดยนะครับชีคยัสเซม นะครับอัลธานี ก็มูลค่ารวมๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแถลงข่าวมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่านักข่าวเนี่ยนะครับ ชี้แจงในเบื้องต้นว่าก็ประมาณ หกพัน ล้านปอนด์นะครับ คิดเป็นเงินไทยก็มากกว่า สองแสนสี่หมื่น ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็เป็นมูลค่ากลมๆที่พี่น้องตระกูลเกลเซอร์เหมือนตั้งราคาขายเอาไว้ตั้งแต่ทีแรก นะครับ แต่ที่มันยืดเยื้อมาเพราะว่าการยื่น bid หรือว่ายื่นข้อเสนอ สี่ ครั้งแรกเนี่ย ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ตั้งแต่ประมาณ สามพัน กว่าล้านปอนด์ สี่พัน สี่พัน กว่า ห้าพัน เนี่ยนะครับ สุดท้ายก็ต้องใกล้เคียงกับความต้องการ นะครับ ซึ่ง การขายหุ้นเดี๋ยวเขาจะประกาศนะครับ ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่กลุ่มทุนจากกาตาร์ได้แถลงเอาไว้ไหม ซื้อทั้งหมด แล้วก็จะใช้หนี้ให้ทั้งหมด ไปตัวเปล่าเลยเอาเงินไป หกพัน ล้านปอนด์นะครับ สี่พี่น้องตระกูลเกลเซอร์ แล้วก็จะไม่มีหนี้ติดค้างด้วย นี่นับเป็นความสปอร์ตความใจกว้างอย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการขายแล้วก็เดินหันหลังออกไปเลยนะครับ ถ้าคุณอยากจะมาถือหุ้นก็ค่อยมาซื้อกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าหุ้นของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ยังต้องซื้อขายเปลี่ยนมือผ่องถ่ายกันแบบถูกกฎหมายอยู่นะครับ นี่เป็นข่าวใหญ่แล้วเรามาดูกันว่ารายละเอียดนะครับ จะลงเอยอย่างไร เขาจะแถลงภายในวันสองวันนี้ ยังมีเบื้องหลังการคว้าสามแชมป์ของแมนซิตี้มาเก็บตกกันอีกนิดนึงนะครับ เมื่อค่ำ วันจันทร์ที่ผ่านมาเมืองแมนเชสเตอร์นี่ถูกย้อมเป็นสีฟ้าเลย เพราะว่าเขา นะครับเอาถ้วยสามใบทริปเปิลแชมป์มาขึ้นรถเปิดประทุน แห่ไปรอบเมือง แต่ว่างานกร่อยนิดๆนะครับ เพราะว่าฝนตกครับที่อังกฤษนี่ คนก็คงคุ้นเคยกับเรื่องฝนตกเป็นอย่างดี แล้วเมื่อคืนนี้ฝนตกพอดีเลยนะครับ ช่วงหัวค่ำ คนก็เลยดูจะน้อยไปนิดนึง แต่ก็ออกมาเป็นแสนคนเหมือนกัน เพราะว่านี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรแมนซิตี้นะครับที่ได้แชมป์ยุโรปแล้วก็เป็นทริปเปิลแชมป์ก่อตั้งมาสโมสรมา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปีนะครับ ก็ในทีมนักเตะยังอยู่กันครบ แต่พอแห่ถ้วยเสร็จก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนแล้วนะครับ ดาวเตะอย่างเควินเดอบรอยแจ็คกรีลิช เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับจะแยกย้ายกันไปพักร้อน ก็พักได้ประมาณเดือนหนึ่ง เดี๋ยวจะถูกเรียกตัวกลับเข้าแคมป์มาฝึกซ้อมเตรียมทีมเพื่อฤดูกาลหน้ากันใหม่ พูดถึงเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยนะครับ เข้ามาทีมปีแรกได้สามแชมป์เลย โอ้โห เป็นจิ๊กซอว์ส่วนเติมเต็มของแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่าทุกอย่างลงล็อกหมด เขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมและดาวรุ่งยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกไป และนี่ว่ากันว่านะครับ คะแนนพิศวาสในตำแหน่งบัลลงดอร์ลูกบอลทองคำนักเตะยอดเยี่ยมของโลกเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะแซงเลียเนลเมสซี่ไปคว้าบัลลงดอร์ด้วยครับ แต่ว่าก็เป็นการคาดการณ์นะครับ มันยังเหลือเวลาอีกยาวนานกว่าจะประกาศผลครั้งต่อไป ที่แน่ๆ นักเตะทั้งทีมแมนซิตี้ชุดนี้นะครับ ได้รับเงินอัดฉีดกันอื้อซ่าเลยครับ กระเป๋าตุงตามๆกันเลยครับ นักเตะที่ลงเล่น จำนวนนาทีเยอะที่สุดในทีมอย่างพวกเควินเดอบรอยเออร์ลิงฮาแลนด์รูเบนดีอาสเนี่ยนะครับ หรือผู้รักษาประตูเอเดซอนเนี่ย ได้เงินอัดฉีด สอง ล้านปอนด์ครับ เก้าสิบ ล้านบาท เฉพาะเงินโบนัสเงินกินเปล่านะครับ นี่ไม่รวมกับ รายได้พิเศษอยู่แล้วนะครับ เงินเดือนประจำอะไรพวกนี้นะครับ อันนั้นเขาเป็นของตายอยู่แล้ว อันนี้ได้เพิ่มขึ้นมาพิเศษเลยสำหรับฤดูกาลนี้ฤดูกาลเดียว ไม่เคยมีการอัดฉีดเงินโบนัสมากขนาดนี้มาก่อนในวงการฟุตบอลโลกครับ โอ้โห นี่ครับเขาบอกว่ารวยจริงขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะครับ ทีมระดับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ